ผมอยู่ที่สุนีย์ทาวเวอร์ อุบลราชธานีครับ วันนี้เป็นวันแรกของงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้ครั้งที่ 14 อุบลราชธานี บรรยากาศในงานตรงตัวตามชื่องานเลยครับ หนังสือและการเรียนรู้ เป็นงานที่หนังสือเยอะที่สุดและถูกที่สุดในอุบลแล้วครับ มีหนังสือทุกแบบให้คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นนิยาย หรือจะเป็นหนังสือยุคเก่ามือสองหายาก นอกจากนั้นยังมีจัดบูธกิจกรรมการเรียนรู้จากโรงเรียนและมหาลัยต่างๆ ศึกษาประวัติศาสตร์การค้นพบไดโนเสาร์ในจังหวัดอุบล โดยอุทยานธรณีอุบลราชธานี มีหอจำลองดูดาว และตื่นเต้นไปกับมินิซู สวนสัตว์อุบลราชธานี เติมเชื้อเพลิงให้สมอง เติมแรงบันดาลใจให้หัวใจ ได้ที่งานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้ ณ สุนีย์ทาวเวอร์ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 25 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 โมงเช้า ถึง 3 ทุ่มครับ